ครับ พี่น้อง พาพี่น้องมาไต้เห็ด <laughs> มาหากลางเว็นแพ้หมู่ ลองมาหากลางคืนเบิ่ง อยู่ผู้เดียว มานำกันกับหมู่หลายคนอยู่ เห็ดสวยๆ หมู่เพิ่นย่าง มีแต่ย่าง ผู้ข้าย่างนำหมู่บ่ได้ นั่งถ่าคอยหมู่ เคลียร์เล่นไป ก็เห็นดีอยู่ดอก คันมัน อยู่พี้ มีบ่ มีดกะลอน ไป ย้ายหม่องละดอกละเบี้ยไป นี่ คันว่าย้ายก็คันเห็นอยู่นี่นะ เนาะ โอ้ย บัง เห็นบ่ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย ดอกสวยๆ ดอกสวยๆ เห็นฝูงแล้ว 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 เนี่ย สวยๆ เลย แจ่มๆ เลย อีบ่ใหญ่ นอนเป็นฝูงอยู่นะ โอ้ย ไฟกับจังใดดอก เห็นแน่บ่เห็นแน่พี่น้อง โอ้ย เหลื่อมตา ไฟเจ้าของ <laughs> เอา เห็นอยู่ มีอยู่พี่น้อง <coughs> เคลียร์นำของเก่าเพิ่นเคลียร์ไว้ เพิ่นอยู่กลางเว็นนั่นล่ะ อึบ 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 โอ้ ลุกยาก คันได้นั่งลงแล้วก็ลุกยาก ล้ม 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 อย่าล้ม ห้ามล้ม เขี่ยดู เขี่ยดู โอ้ ผมจะได้เขี่ยนี่ละ ข้านั่งกินน้ำ เห็นอยู่สี่ห้าอัน น้อยๆ ส่ำปลาลูกคอก ขาขาด <laughs> ขาขาด น้ำมอม เห็ดหน้ามอมมอม มอมมอมก็เอานะ เห็ดหน้ามอมมอมก็เอานะ เห็ดหน้ามอมมอม หาเห็ดกอบ่เห็นก็เอาเห็ดหน้ามอมนี่ละ <laughs> ห่วย เออ ไปฮอดไสมาฮอดไสเดี๋ยวนี้
สิไปฮอดไสมาฮอดไส สิไปนี่สิมาหั้น ไปหั้น
แข็งดี เนอะ เอามันก็แข็ง เห็ดมันบ่อัน คันโรยมันก็แข็งแหละเนาะ โอ้ สิว่ามันย่างยาก
เอาว่าดอกมัน
เอาใส่ตาเลย
เอาไปไว้สามดอก
เดี๋ยวมาเลย ใส่ตานั่นละ เอาตาว่างเลย <laughs> มันก็สิค่อยได้ไปละแม่เนาะ <laughs> ดินมันแห้ง
ไปก็ไป ไปไสมันก็บ่ทันได้เกิดดอกเดียวนี่ เขามันสิเป็นซ้ำนี่ ขนาดมึงนี่บ่ทันเกิด เที่ยงยังบ่มี บ่นั้นมันสิเกิดหลายอยู่
<laughs> นั่งเป็นหมู่กันอยู่เนี่ย
ไปเบิ่งกันนะ
เดี๋ยว <laughs> ไปตามกระเยิม ไปตามกระเยิม เมื่อยก็พัก เขายังบอกอยู่นี่
สวยดำ โอ้ย อย่ามาเลย
<laughs> มันโทรมาบ่
โทรไปหามันอยู่ มันบ่ให้นอนนะ
โทรมาหาแม่มันหยังบ่ดี
เอ้ย
โอ้ มืด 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 มืดยากยาก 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 เปิดเต็มสปีดแล้ว ว่าไป <laughs> ว่าไป ว่าไป ย่างเหยียบฮอยกันไปนี่ละเฮา <laughs> ย่างเหยียบฮอยกันไปมันก็เห็นตั๊ว มันก็ย้านเฮาเหยียบมันคือกัน <laughs> เรื่องของเรื่องเขาเคลียร์อยู่เบิดมื้อ เออ เหยียบ โอ้ มุ่นเบิด เอ้า กินแบบมุ่นๆ นี่ละ วาสนาหน่อย <laughs> กินมุ่นๆ นี่แหล้ว ไอ้บอกอย่าเหยียบมันแตก ดอกเห็ดมันบางพี่น้อง ดอกมันบ่หนา ฝนบ่ลงมา คันฝนลงมาให้ก็สิไคแน่อยู่ ก็สิมีดอกหนาๆ อยู่ เป็นไหนเตียงคือหมุนอยู่แท้ <laughs> หมุนพอมันไคอยู่เด้เนาะ <laughs> สุดท้ายก็มาเคลียร์หม่องเก่า หม่องเจ้าของกายไปติ ตัวว่ากลับมาเขาเอาจนเอียนแล้ว หม่องเจ้าของ
เอาเขาเอาจะติดน้ำตา
เออ
ตัวค่อยโง่
โอ้ หนองหงส์ได้คัก หนองหงส์ เอาอยู่ใจอันทับนั่น เดี๋ยวตาเอาใส่อันถุง เออ
นั่นใช่ครับ มันเขาก็เกิดด้วย เพราะว่าเขาเกิดนี่ ก็ใจทุกคนเก็บของเจ้า
มันหลายแต่เห็ดบาน เขี่ยไปเขี่ยมามันก็ต้องเกิดจิ
อย่าว่ามื้อก่อนกับมื้อวานกับมื้อนี้กับมื้อก่อนกับมื้อนี้ดิ มันบ่ได้ มันเกิดลำไรเด้อเห็ดน่ะนะ
เอานี่แหม เห็ดแตกเอาแหม เอาแล้ว
ถ้าพืชมันคือพืชมื้อเดียวเท่านั้นล่ะ
นี่หยังนี่ เห็ดกอดตัว
โอ้ย กูว่าเขาเหรอ กูเหรอ ว่ากู 6 ทุ่มผมว่า
เออ จะเรียกว่าต้องไปเหรอ
หลานน้อยมันบ่นอนหรือมั้ง
ว่าตะไหวมานำ นึกว่ามาตะเวน อยากอีติงก็อยากมา ถ้าผมว่าไปตะเวนไม่มา มึงบ่ได้นอนก็อยากมาตะเวน เขาจะเห็นว่าเขาเสียสิแบบไหนกัน
ต้องให้อันใบไม้มันมุ่นกว่านี้ก่อนแหม เป็นจังไดน้อ เป็นจังได พ้อบ่ มันพ้อแล้วเอิ้นกันเด้อ แกะค่อยง่ายก็สิได้อยู่ตัวตอนค่ำ
จ่ายหนี้บ่ เออ เอาไปจ่ายหนี้แม่นบ่
ไหน
เอาไปจ่ายหนี้แม่นบ่ จ่ายมึงเอาไปหวานแม่นบ่
สิแม่นตัว
คันไปสิพาไป ก็บ่เห็นได้ล่ะเห็ด คอยนี่ละเตะมัน มันถือดอก ก็นั่นตัวล่ะ
โอ้
บานบ่บานจัดอย่างเดียว
ห้อยกินข้าวเปลือกไข่เอดเล่เลย เอา จัดไป หากิน กลางเว็นก็หา
บานบ่บานจัดอย่างเดียวมื้อนี้
กลางคืนก็หา เอาเบิ่ง พวกอยู่กรุงเทพฯ
กูก็ว่าดอกเห็ดจะคักเด้ออยู่นี่
<laughs> ไปเบิ่งตาคนผู้บ่าว อ้าว เออ
เนี่ยคืออะไร มันก็เก็บเอาบ่เลี้ยงเลย ไปล่ำเบิดเลยบานบ่บานนี่ ว่าจะบ่เก็บเองบาน
เก็บเอาใส่ตานี่ก็ได้ดอกนี่ หมู่บ้านน่ะ ผู้บ่าวก็เอาแต่หนุ่มๆ ไป
เอาบ่ไปเก็บให้บานๆ เลี้ยง
เอามาเลย
เฮ้ย เลี้ยงดิ
เออ
เดี๋ยวเพิ่นพ่อ ตาก่อน
รอสักครู่บ่ ว้า คือเป็นตาไกล คือเป็นตาไกลแท้ <laughs> เป็นตาไกลแท้ ฟังเสียงพูน ขี้จะแลเงื้องพุ้นติน่ะ ก้มบ่ลงหรอ พี่น้อง พักอมหมากพูดกันเถอะ เป็นอย่างกันนี่ กินหมากพูดกันเถอะ ฮ้อนอังเอา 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 เหลือแมงกือ เหลือแมงกือ แมงกือกับเฝ้าพี่น้อง <laughs> เอาปันกัน เจ้าครึ่งหนึ่ง ข่อยครึ่งหนึ่ง วัดครึ่งหนึ่ง กรรมการครึ่งหนึ่ง ไฟกะบ่แจ้ง ตากะบ่ดี โอ้ย ไปทางไหนคือพ้อแต่กัน ไสผู้บ่าว โอ้ เห็ดสวย เห็ดสวย
โอ้ ตัวไปก็ได้เครื่องตาไว้แต่
ตาดี เอา ตาหมานนี่นี่ หวานใจเด้ หวานใจเด้แต่ง
มือนี่ห้ามอ่อน บ่ซั่นกล้องมันสิส่าย มันก็สิขยับ
หวานใจแต่งให้เด้อ ชุดหมานต้น
เออ บ่แม่นเขานั่งกับผู้บ่าว เอา บ่แม่นเขานั่งกับผู้บ่าวใหม่หรอก
เอ้า เขามีสิทธิ์อยากนอนกับไผก็ได้ มันอยู่กับความพอใจ <laughs> เขาบ่พอใจนอนนำเฮา เขาก็บ่นอนเด้ล่ะ คือว่าใดซั่น <laughs> โอ้ย
หมดคำจะพูด
เป็นจังไดเนาะ ผู้ลงไปตำ ทดสอบกล้องเบิ่งพี่น้อง กล้องสิตาดีส่ำเจ้าของ <laughs> โอ้ย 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 จักเป็นจังไดบุดอกเห็ดน่ะ อยู่ไสบุ คันข่อยย่างบ่พ้อแม่นข่อยบ่เห็นเลยเด้ บ่ไหวแล้ว ไฟบ่เห็นหุง บ่เห็นหนแล้วพี่น้อง เอ้ย แต่งหัวไฟใหม่ก่อน บ่ไหว บ่ไหว เออ
ถ่ายฮอดคลิปบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
ถ่ายฮอดคลิปบ่ คักแท้ คนเบิ่งเป็นร้อยอยู่ในยูทูบ
ฮะ
เขาเอิ้นว่าหยังเนี่ย อัน ถ่ายฮอดคลิปเนาะ
โอ้ย นั่งเฝ้าเห็ดซื่อๆ ตัวเนี่ย <laughs> นั่งเฝ้าเห็ด นั่งเฝ้าเห็ด อึ๊บ ไป ย่างต่อ ย่างต่อ ไปต่อ ไปต่อ เฮ็ดหยังล่ะเฮียเนี่ย เฮ็ดอีหยังล่ะเฮียเนี่ย เฮียเนี่ย โอ้ บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว พักแบต พักแบต อุ้ย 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 ย่างยากพี่น้อง กล้องซ้าย กล้องซ้าย ย่างยาก บ่เห็นนำ นั่งลง คันนั่งลงถืกเห็ด เอ้า อยากให้ได้อยู่เด้ <laughs> เห็ดคุณมอม เห็ดคุณมอม ขึ้นโป่งแล้วพี่น้อง ขึ้นโป่งแล้ว ขึ้นโป่งแล้ว ได้แกงน้อยหนึ่งแล้ว เอาส่ำนี้ซะก่อน พักเซามีแฮง กินน้ำ กินน้ำพริกซะ พักก่อนสักครู่ พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้เอาส่ำนี้แล้วพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ